สวัสดีครับ เจอกับ Sommai นะครับ เดี๋ยว อี พี นี้นะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เดี๋ยว วันนี้นะครับจะมาทำเอ่อ จะมากินมะม่วงกันนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยว มา ทำน้ำพริกกันก่อนครับ อันนี้เป็นพริกสดนะครับผม ผมจะใช้พริกสดนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้เอ่อพริกป่นนะครับ ไม่ใช้พริกสดนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ลงไปนะครับ สีแดงๆหน่อย <coughs> สีแดงๆหน่อยนะครับ อ่ะ อ่ะโอเค เกือบครึ่งครกพอแล้วล่ะนะครับ พอ ต่อไป ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตำครับ เดี๋ยวใส่เกลือนิดนึงนะครับ เพื่อเวลาเราตำแล้วมันจะไม่กระเด็นมากนะครับ ใส่นิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ตำเลยครับทีนี้ เดี๋ยวตำสักพักก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะครับ โอเคแล้วครับ ไม่ต้องแหลกมากนะครับ แค่นี้พอ เดี๋ยวมาตักใส่จานครับ ตักใส่ถ้วยเลย ตักใส่ถ้วยนะครับ พริก ใส่ถ้วยเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็มาปรุงกันเลยนะครับ จะใส่ หัวหอมลงไปนะครับ อึ๊บ ใส่ไปเลยนะครับ เอามือเลยครับหยิบใส่ไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ น้ำตาลนะครับ น้ำตาลใส่ ผมไม่ค่อยชอบ กินหวานเท่าไหร่นะครับน้ำตาลผมจะไม่ใส่เยอะนะครับ สักประมาณ ช้อนหนึ่งก็น่าจะพอนะครับ โอเคนะครับ ครับ แล้วตามด้วยผงนัวนะครับผม จุบจุบจุบ อุ๊ย นะครับ หัวไม่ล้านนะครับ ใส่อีกพอแล้วครับเดี๋ยวเยอะ หัวบดเถิกดอกเด้อนี่ เอา ใส่เข้าไปนะครับ แล้ว สำคัญครับ มะระนะครับ นี่มาแล้วครับ เด็ดเลย ปลาร้าของเรานะครับผม ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ปลาร้าเอามาจากบ้านนะครับ ใส่ตอนลงไปนะครับ ใหญ่ไปใหญ่ไป นี่ก็พอนะครับ น้ำลงไปนะครับสูตรกะนะครับผม ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ใส่มากนัวมากนะครับใส่น้อยนัวน้อยนะครับ ไป ต่อไปปรุงเลยครับเอาคลุกเลยครับ เขียนมากนะครับ ไหลๆเลยครับ สวัสดีครับผมนะครับผมผม Sommai นะครับเอ่อหายหน้าหายตาไปนานครับผมวันนี้เดี๋ยว มาทานมะม่วงเบากันนะครับวันนี้ก็ซื้อมะม่วงเบามานะครับ จากเอ่อ ตลาดคลองเตยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ไว้หนวดไว้เข้าหน่อยนะครับยังไม่ได้โกนเลยครับ จัดไปเลยครับอันนี้ก็ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เออเป็นพริกสดนะครับใส่ปลาร้านะครับเป็น น้ำจิ้มนะครับผม ก็อันนี้ก็มะม่วงนะครับเดี๋ยวมาทานกันเลยนะครับ หอมครับ ม่วงหอมดี คุยเลยครับ คุยเลยครับ ปลาร้านะครับ นี่นะครับ เปรี้ยวเรื่องครับ ชื่อมะม่วงเบา แต่ผมว่ากินเสร็จแล้วไม่น่าเบานะครับ ขออนุญาตเอาเม็ดออกนะ คุยเลยครับ ครับ อือหือ ได้ใจจริง จานเป็นแป้นเป็นแป้นนะครับ <coughs> จานเป็นแป้นกินนะครับ นี่ครับ เป็นแป้นแบบนี้เนาะ นี่ครับ จริงๆมันสีเขียวสดอยู่นะครับ แต่ว่าออกกล้องมันจะออกเป็นติดอมเหลืองนิดๆนะครับ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ นะครับ แล้ว ร้อนเลยครับ คุยมาเจอพริกจัดเลยครับ สำหรับ รีบกินจัด จัดไป ตอนปลาร้าครับ จัดไป อืมอืมอืม ครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ นะครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผมครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ อี พี นี้สวัสดีครับ ลาไปแล้วบ๊ายบาย เผ็ดมาก